ไฟสุดกวนโง่ แต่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  ฮ่า ลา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  ผู้โชคดีชา รอเป็นชาติ รอเป็นชาติกว่าจะไปถึง ไปแล้วเด้อ เอ้ย กูแก่แล้วขอพักสักหน่อย โอ้ย ลุงช้าแล้ว อีกโอ้ย ไปไม่ได้ เอ้ย ฉันจะอยู่ตรงนี้นะ ไม่ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ กูไม่ไปไหนหรอก กูไม่ไปไหนหรอก จะเลือกทางไหนดีเนี่ย ไปตรงหน้าแล้วกัน ลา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  เดี๋ยว ไม่ไปตรงนี้ไม่วะ ตั้งตัวเป็นวะ กู ไอ้กูตีน ดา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 ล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 า เหนื่อยขอพักสักหน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ย ก็ได้วะ เอ้ย ฉันจะไปตรงนี้ ลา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  ลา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  ลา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  อาเวชาฟรีโด กุ้งกิ้งกังเก ไอ้งูไม่มีสติ เร็วมาก เอ้ย ฉันจะไปตรงนั้น มึงเบรกไหม กูไม่ไปไหนทั้งนั้นหรอก กูจะนอน เฮ้ย ไปเร็วๆ หมด ไปเลย เออ ดีสิ เสือตายชนซะแล้ว เออ ไม่เคยได้ยินเห็นคนบอกว่า ชนปุ๊บตาย ชนปุ๊บรถไฟพังปั๊บเลย ไหนได้ยินแล้ว อย่าลองของ อย่าลองของเลย <laughs> วันนั้นกูจะเอาแต่นอนเนี่ย นอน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  จบ เฮลิคอปเตอร์ SCP ชัดๆ นอนอ่ะ นี่ประตูไปไหนวะตอนเช้าเย็นจะทอยก็ เฮ้ยคุณ คุณหลีกทางได้ไหม ผมจะเดินไป คุณมีไอคิวไฮไฮว่าไปกับตา เฮ้ ไอ้รถไฟเวรมันดีมันดีไม่ใช่ไงตอนที่สามแล้วเว้ย นี่ครับพี่เต้ตอนที่สามแล้วเว้ยกูจะนอน อาฮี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 